หน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า มารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ มารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทย ข้อที่หนึ่งนะคะ การเป็นผู้ชมที่ดี ผู้ชมมีความสำคัญต่อการแสดงนาฏศิลป์ เพราะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทย ดังนั้นการชมการแสดงเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน และมีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดงนั้น ผู้ชมจำเป็นจะต้องรักษามารยาทในขณะชมการแสดงนั่นเองค่ะ และในขณะนั่งชมการแสดงอยู่นะคะ นักเรียนจะต้องนั่งชมการแสดงอย่างตั้งใจตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ และหลังจากการแสดงจบนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับผู้แสดง นักเรียนควรปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงบนเวทีนะคะ และวันนี้ค่ะ Kru Aof จะยกตัวอย่างการแสดงในโรงละครนะคะ ซึ่งมีชื่อการแสดงว่าหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาค่ะ มารยาทในการชมการแสดงมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่ควรส่งเสียงรบกวนผู้อื่น ขณะที่กำลังชมการแสดง เพราะจะทำให้ผู้อื่นเกิดความรำคาญ และอาจทำให้ผู้แสดงไม่มีสมาธิค่ะ สอง แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ให้เหมาะสมกับสถานที่ ไม่ควรสวมหมวกขณะชมการแสดง และไม่ควรสวมกางเกงขาสั้นหรือกระโปรงสั้นจนเกินไปค่ะ ข้อที่สาม ควรไปถึงสถานที่ก่อนเวลาแสดงนะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวศึกษารายละเอียดของงานก่อนชมการแสดง เช่น การอ่านเอกสารประกอบการแสดงเพื่อให้เข้าใจการแสดงได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ปฏิบัติตนตามระเบียบของสถานที่ค่ะ เช่น นั่งประจำที่ก่อนการแสดงจะเริ่ม และให้เกียรติผู้แสดงโดยการปรบมือก่อนการแสดงและหลังจบการแสดง และไม่ควรทานอาหารขณะชมการแสดงนะคะ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ ให้ความสนใจและมีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดง เช่น สนุกสนานหัวเราะปรบมือ เพราะจะทำให้ผู้แสดงแสดงได้อย่างเต็มที่ และมีกำลังใจในการแสดงมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่หกค่ะ ไม่ลุกเดินไปมาบ่อยๆนะคะ เพราะจะทำให้เกิดความวุ่นวาย และเป็นการทำลายสมาธิในการชมการแสดงของผู้อื่น และทำลายสมาธิของผู้แสดงบนเวทีอีกด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยค่ะ ข้อที่สองค่ะ ได้รับคติสอนใจจากเนื้อเรื่องที่แสดงนะคะ เช่น ความอดทน ความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร และนำคติสอนใจมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ จากการไปชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เราสามารถนำเรื่องราวนะคะที่ได้ชมไปเล่าให้ผู้อื่นฟังได้นั่นเองค่ะ สรุปบทเรียนแบบสั้นๆนะคะ การชมนาฏศิลป์ไทยเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ